รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นพระเจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมทีพวังคนันท์
ปาล์มชลณัฐค่ะ พบกับเรื่องราวของนิยามแห่งการให้ด้วยหัวใจคนเป็นครูในรายการพระคุณที่ 3 ค่ะ
ครับ
อาจารย์ทีคะเป้าหมายในการสร้างคนภารกิจของคนเป็นครูเนี่ยค่ะคือต้องการให้เด็กเนี่ยมีความสุขทั้งในแล้วก็นอกโรงเรียนค่ะ
ครับ ใช่ครับไม่ว่าทุกครั้งน้องๆจะเผชิญปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยคุณครูก็พร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือดูแล
ค่ะ ค่ะ
และคุ้มครองให้น้องๆสามารถได้รับโอกาส
ค่ะ ค่ะ
ทางการศึกษา
ถ้าพูดถึงเรื่องโอกาสในการศึกษาการขาดโอกาสเนี่ยค่ะปาล์มจะนึกถึงเรื่องของความไม่พร้อมความยากจนเป็นหลักซึ่งทำให้เด็กเนี่ยไม่สามารถที่จะเรียนต่อได้
ใช่เลยครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสถานการณ์ที่เผชิญก็คือเรื่องยากจนเนาะ
ค่ะ
แต่ว่านอกจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องหลายเรื่องที่เรานึกไม่ถึงแล้วก็เป็นปัญหาพื้นฐานของเด็กอย่างน้องๆที่ประถมศึกษาเนี่ย
ค่ะ
ก็มักจะเผชิญเรื่องของการอ่านออกเขียนได้ แล้วก็ส่วนน้องๆกลุ่มมัธยมศึกษาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการติดไอตัวรอมสติดศูนย์อะไรเงี้ยนะครับซึ่งเป็นเขาเรียกเป็นเพื่อนสนิทสี่คน
อ๋อค่ะ ค่ะ โอ้โฮเพื่อนสนิทที่ไม่อยากเจอนะคะ
ที่ไม่อยากเจอ
ค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้รายการพระคุณที่3ก็มีเรื่องราวของการช่วยเหลือเด็กนักเรียนที่ขาดโอกาสทางการศึกษามาฝากกันนะคะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
ครับ
เฮ้ยทำอะไรกันอยู่อ่ะ
กำลังอ่านหนังสือน่ะเดี๋ยวเราจะเตรียมสอบกลางภาคกันแล้ว
โหยถ้าเกิดขยันอ่านแบบเนี้ยก็ไม่ต้องกลัวติดศูนย์ติดรอสิ
แล้วทำไมถึงติดศูนย์ล่ะ
ติดศูนย์ก็คือว่าคะแนนของเราอ่ะไม่ผ่านเกณฑ์เกณฑ์ของเราคือ50คะแนน
แล้วทำไมถึงติดรออ่ะ
ติดรอก็คือว่าเราอ่ะส่งงานไม่ครบ
แต่ที่เรารู้มานะมันมีมสกับมผด้วยนี่
ใช่มสนะก็คือว่าเราอ่ะมาเรียนไม่ครบที่เขากำหนดไว้ ส่วนมผก็คือว่าเราไม่ยอมเข้าร่วมกิจกรรม
ถ้าเกิดว่าเราติดขึ้นมาตัวใดตัวหนึ่งคงจะแย่น่าดูเลยเนาะ
แน่เลยอ่ะอย่างนี้ต้อง
ใช่
เอางั้นมาอ่านหนังสือนี่ดีกว่าเราจะได้ไม่ต้องติดเนาะ
มาหนังสือแล้ว
อ่านด้วย
ไม่ว่าวันนี้ เก้า นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ครูเห็นเมื่อเช้านะคะ กิจกรรมออกกำลังกาย บางคนทำไม่เข้มแข็งเลยลูก ครูเป็นห่วงก็คือสัปดาห์หน้า เราจะสอบเก็บคะแนนกลางภาคเรียนที่1ใช่ไหมลูก ทีนี้มันจะมีปัญหาผลการเรียนศูนย์รอมสมผ ตรงนี้ค่ะ ซึ่งมีส่วนสำคัญที่จะทำให้นักเรียนไม่จบ นะ ครูเป็นห่วงมากๆ เน้นให้ความรับผิดชอบ มีใครสงสัยไม่รู้ว่าไอ้ศูนย์รอมสมันเป็นยังไง
คุณครูคะถ้าหนูติดศูนย์หนูจะเป็นยังไงอะคะ
ติดศูนย์ก็เกิดผลจากการสอบไม่ผ่านเกณฑ์ก็คือ 50% หรือคะแนนเก็บนะคะที่ครูก็เก็บในเวลาเรียนเนี่ยอาจจะส่งงานไม่ครบหรือทำงานได้ไม่ดีเท่าที่ควร พอมารวมแล้วไม่ครบ 50% นักเรียนก็จะติดศูนย์ตรงนั้นนะลูก
อาจารย์คะแล้วถ้าหนูติดรอคะหนูต้องทำยังไงบ้าง
ติดรอก็คืออะไรคะ เพราะอะไรไม่ส่งงานนี่คือสิ่งสำคัญ ไม่ส่งงานแล้วมีอีกกรณีหนึ่งก็คือไม่ได้สอบปลายภาคเรียนที่1ไม่ได้สอบปั๊บเวลาผลการเรียนปั๊บเวลารวมคะแนนแล้วมันก็ ผลมันก็จะได้ไม่ดีเท่าที่ควรนอกจากหนูจะต้องหาเวลาสอบพอตัดเกรดแล้วหนูก็จะอาจจะได้เกรด4นะเกรด3เกรด2ถ้าติดศูนย์เนี่ยไม่มีสิทธิ์ได้เกรด3เกรด2เกรด4อย่างดีพอซ่อมผ่านก็จะได้แค่เกรด1เท่านั้น นะคะ
อาจารย์คะ ถ้าหนูติดมศนี่จะมีวิธีการแก้ไขยังไงอะคะ
มศก็คือไม่มีสิทธิ์สอบ เนื่องจากนักเรียนมีเวลาเรียนไม่ครบก็คือการขาดเรียนบ่อยนะคะ นับจำนวนคาบไม่พอกับ 80% นักเรียนก็จะไม่มีสิทธิ์สอบ นักเรียนก็ต้องเขียนคำร้องนะคะ บอกเหตุผลว่าที่ไม่มาเรียนตามเวลาชั่วโมงที่เขากำหนดนั้น เป็นเพราะสาเหตุใดนะคะ ถึงจะได้สอบ เวลาสอบแล้วก็ตัดเกรดก็ยังเป็น 1 2 เกรด 1 เกรด 2 เกรด 3 เกรด 4 เหมือนเดิมนะลูก
อาจารย์ครับ ถ้าสมมุติว่าผมติดมผนี่มันจะส่งผลต่อการเรียนของผมยังไงบ้างครับ
มผเนี่ย กรณีที่เรียนกิจกรรมพวกกิจกรรมแนะแนวลูกเสือนะคะ หรือว่าชุมนุมหรือจิตอาสานะคะ การติดมผก็คือไม่ผ่านนะคะ ไม่ผ่านเกณฑ์ นักเรียนก็จะต้องไปติดตามงานคืองานส่งไม่ครบนะคะ หรือไม่ส่งงาน หรือขาดเรียนก็ต้องไปติดต่อกับอาจารย์ผู้สอนและพยายามทำ อันนี้ครูเป็นห่วงมากๆ เน้นนิดนึงอยากจะขอฝากนิดนึงว่าการที่เราจะไม่ติดศูนย์ติดรอติดมศเราได้เกรดดีๆหนึ่ง เราต้องรู้หน้าที่ตัวเอง เราต้องมีความรับผิดชอบ นะคะ และใส่ใจตั้งใจ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จจะอยู่ตรงนั้น ครูเชื่อมั่นว่าลูกทุกคนทำได้อยู่แล้วนะคะ อาจจะมีบางคนอาจจะมีข้อผิดพลาดที่เอ๊ะมาสายขาดเรียนมันก็ต้องมีปัญหาปัญหา แก้ได้เสมอ และถ้ามามีปัญหาอะไร ครูคนแรกที่สามารถที่จะช่วยเหลือลูกได้ ฉันมีปัญหาอะไรลูกอย่าปิดบัง ให้เข้ามาหา ครูเชื่อมั่นว่าถ้าเรียนมาเรียนสม่ำเสมอตั้งใจทำให้ดีที่สุด จะไม่มีศูนย์ ไม่มีรอ ไม่มีมศ และผลการเรียนของลูกก็จะดีที่สุด การมีความรับผิดชอบมันก็ส่งผลถึงการมีระเบียบวินัย ถ้ามีระเบียบวินัยสักอย่างอนาคตสดใสแน่นอนลูก ให้กำลังใจทุกคนนะคะ พยายามทำคะแนนให้ดีที่สุดนะคะ สู้ๆค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ค่ะ ค่ะ ดีค่ะ
พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นพระเจ้า พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นพระเจ้า
อย่างที่เราเคยคุยกันนะคะว่าทุกปัญหามีทางออกเสมอค่ะอยู่ที่ทุกฝ่ายเนี่ยต้องช่วยกันและที่สำคัญเนี่ยเด็กๆเนี่ยต้องรู้ด้วยว่านี่คือปัญหาแล้วก็ให้ความร่วมมือในการแก้ปัญหาด้วยค่ะ
ครับ ใช่ใช่ ครับเอาใจช่วยทั้งครูแล้วก็เด็กๆนะครับ
ค่ะ
ด้วยความมุ่งมั่นของสพฐเนี่ยเราเชื่อว่าเด็กๆจะรับโอกาสดีๆในอย่างแน่นอน
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าทางโรงเรียนมีวิธีในการดูแลและก็ช่วยเหลือเด็กที่ขาดโอกาสทางการศึกษายังไงบ้างนะคะไปชมกันเลยค่ะ
ครับ ครับผม
สวัสดีสวัสดีจ้าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ก็ ดีใจที่ ลูกสาวลูกชายได้มาคุยกับผอ.เนาะ ก็ทุกคนก็ในภาพรวมก็ดีกันอยู่แล้ว แล้วก็อยากจะฝาก นักเรียนในฐานะที่พวกเราเนี่ยอาจจะเป็นตัวแทน น้องๆเขาด้วยพี่ๆเขาด้วย
อืม ค่ะ
ก็ขอให้ตั้งใจเรียน
อืม
เป็นแบบอย่างให้เขา โดยเฉพาะม.6 ถ้าเป็นม.5 ม.6 เนี่ยจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีกับน้องๆเขาทุกรุ่นที่ผ่านมาแล้วก็พวกเราทุกคนเนี่ยก็ตั้งใจในภาพรวมตั้งใจดีกันอยู่แล้วแล้วก็จบทุกปีที่ผ่านมาก็นักเรียนก็จบการศึกษากันทุกคนแต่จบช้าจบเร็วเนี่ยมันก็อยู่ที่พวกเราวินัยที่ต้องดูแลนะฮะต้องสนใจต้องใกล้ชิดติดตามงานของเรานะเพื่อที่จะไม่ให้มันมีปัญหากับตัวเองก็ขอให้หนึ่งมาเรียนสม่ำเสมอส่งงานครบ
ค่ะ
นะถ้าหากว่ามีปัญหาในเรื่องติดศูนย์ติดรออะไรต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับพวกเราเนื่องจากว่า อาจจะเรียน เวลาไม่พอหรืออาจสอบยังไม่ผ่านนั้น
อืม
ถ้าอาจารย์เขาให้ส่งงานก็บอกเพื่อนๆว่าอ้าวส่งให้ครบนะถ้าหากว่ามีเวลาเรียนไม่พอจะต้องทำอะไรอย่างไงต่อที่อาจารย์เขามอบหมาย
อืม
งานนั้นก็ทำให้เรียบร้อย เพื่อที่ จะทำให้พวกเราราบเรียบในการศึกษาในการเรียนต่อไปเนาะ
ผอคะถ้าเกิดเราติดศูนย์ติดรมสอย่างเงี้ยคะเออพวกหนูจะเป็นยังไงอะคะ
ติดศูนย์ติดรมสทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยเพราะอยู่มาอยู่นี่ปีที่5แล้วนะ
<chuckles>
ก็ไม่เคยมีใครไม่จบทุกคนจบทุกคน
ใช
ใช่ป่ะจบทุกคนเพราะอะไรรู้ไหมไอ้คนที่ขยันนั่นก็ส่งงานครบมาเรียนครบสอบผ่านเรียบร้อยถูกจองตัวไปเรียนสถาบันต่างๆกันเกือบทั้งนั้น
่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ไอ้คนที่ยังล่าช้ากว่าเขาหน่อยส่งงานไม่ครบขาดเรียนมาสายบ้างไม่ทันส่งงานไม่ทันอะไรบ้าง ก็จะจบช้ากว่าเขากรณีที่ นักเรียน ของเราที่ เพื่อนของเราที่ จบช้ากว่าเขาก็เพราะว่า ไม่ส่งงาน หรือว่า
อืม
มาเรียนไม่ครบ
อืม
สอบก็ไม่มาสอบ ก็เลยยังไม่จบตามเพื่อน แต่ถ้าหากว่ามาเรียน แล้วก็ส่งงานทันเพื่อนมาเรียนปกติจบหมดทุกคนใช่ไหมจบหมดทุกคน
ค่ะ
พี่ไม่มีใครไม่จบไอคนที่ยังไม่จบทีหลังก็มาตามเพื่อนมาส่งงาน หรือ มาขอซ่อมกับอาจารย์ครับปกติเนี่ย ปกติให้2 ครั้ง3 ครั้งเป็นกรณีพิเศษจนถึง 4-5 ครั้งเนี่ยเป็นกรณีพิเศษให้ก็เยอะ นะครับส่วนใหญ่ก็จะจบไอ้ยกเว้นไม่จบจริงๆนั้นก็ไปเรียนการศึกษาตามอัธยาศัยที่ คุณครูได้บอกนะว่า
ค่ะ
อ้าวไปสมัครไปลงหน่วยการเรียนที่การศึกษาตามอัธยาศัยหน่วยละ20 บาทในฐานะที่เป็น นักเรียนโรงเรียนนี้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ที่มาจากที่อื่น บอกเพื่อนฝูงหรือใครด้วยถ้ามาจากที่อื่นจะต้องเสียค่าดำเนินการจัดการเข้ามาเนี่ย นอกเหนือจากนักเรียนเรา
ค่ะ
นะครับเพราะโรงเรียนเราก็จะจบในนามโรงเรียนโยธิน2อยู่แล้ว
ค่ะ
ที่อื่นมาจากโรงเรียนไหนก็แล้วแต่บางคนมีปัญหากับโรงเรียนถูกให้ออกมาหรือมี ปัญหาท้องก่อนเรียนเรื่องอะไรก็สารพัดนะทุกอย่างนั้น ก็มาที่นี่บางทีติดอยู่ 2-3 รายวิชาหรือต้องเรียนเพิ่มเติมขนาดนั้นก็เรียนอยู่ที่บ้านไม่ต้องมาเรียน
ค่ะ
ทราบใช่ไหมพวกเรารู้นะว่าไม่ต้องมาเรียน
ค่ะค่ะ
เรียนที่บ้านแล้วก็นัดหมายแล้วมาสอบไม่ต้องแต่งชุดนักเรียนมาไม่ต้องมาเรียนที่นี่แต่ก็จบการศึกษาจบในนามโรงเรียน โยธิน2จะมาจากโรงเรียนไหนก็แล้วแต่ขณะนี้มีหลายโรงเรียนมาสมัครทุกวัน
อ๋อ
สมัครโรงเรียนเราทุกวันเพราะว่าเราจะต้อง แก้ปัญหาให้เขาเพราะมีโรงเรียนเดียวที่เปิดแต่ขณะนี้ก็มีหลายโรงเรียนมาดูงานเราก็เปิดโรงเรียนที่มหันโรงเรียน มักกะสัน
อืม
ในตรงนี้ในกรุงเทพนะเริ่มเปิดแล้วโรงเรียนอื่นๆมาดูหลายที่หลายจังหวัดนะครับมีอิสลามวิทยาลัยก็ไปเปิดก็จะทำให้นักเรียนของเขาที่
ค่ะ
ติด รอมศ0หรือไม่จบหรือปัญหาต่างๆเนี่ยก็สำเร็จการศึกษาจำนวนนักเรียนก็จะเข้ามีจำนวนเรียนมากขึ้นจากที่ถูกแขวนอยู่ขณะนี้แต่ของพวกเราเนี่ย ไอ้ที่แขวนอยู่ของอะไรไม่มีหรอกโรงเรียนจัดการให้จบหมด
ค่ะ
เพราะว่า โรงเรียนเราเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ต้องดูแลช่วยเหลือ นักเรียน โรงเรียนเราเป็นที่1โรงเรียนอื่นๆเป็นที่2แล้วก็ทั้งหมดในประเทศไทยส่งมาก็จบจากที่นี่ไปมากมายแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วขอสนับสนุนจากอาคารงบประมาณแล้วก็สิ่งปลูกสร้างบุคลากรดูแลข้อสอบมาตรฐานทุกรายวิชาเคยเห็นหรือเปล่า ทุกรายวิชาถ้าไม่เคยยังแต่คนที่เรียนดีอยู่แล้วไม่ต้องไม่มีหรอกไม่ต้องไปดูหรอกมีข้อสอบมาตรฐานอยู่ทุกรายวิชา100 ข้อ กลุ่มสาระต่างๆนั้นเป็นผู้ออกข้อสอบไว้ นักเรียนก็สอบผ่าน50ก็ได้1 60ได้2 70ได้3 80ขึ้นไปได้4เหมือนกันกับพวกเรา
ค่ะ
นะไปบอกเผยแพร่อย่างนั้นฉะนั้นพวกเราไม่ต้องกลัวไม่จบนะ
ค่ะ
จบทุกคน ส่งงานถ้าไม่จบก็ต้องไปจบที่การศึกษาตามอัธยาศัยที่โครงการสานฝัน
กศน ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โรงเรียนเราแล้วก็พวกเราทุกคนจะต้องเป็นกระบอกเสียงแล้วก็เป็นคนช่วยเหลือเพื่อนฝูง กับที่มันมีปัญหาที่ไม่มาเรียน ว่าจะต้องช่วยเหลือดูแลตัวเองยังไง นะ คิดว่า คงไม่มีปัญหาอะไรก็ให้คำขวัญกับครูบาอาจารย์เขาไว้ไหมโรงเรียนคือบ้านงานคือชีวิตลูกศิษย์คือลูกหลานฉะนั้นทุกคนจะช่วยเหลือดูแลพวกเราทุกคนอยู่แล้วในฐานะเป็นลูกชายลูกสาวของเราที่โรงเรียนนี้
ค่ะ ค่ะ
นะพ่อแม่มี ลูกคนหนึ่งก็ดูแลลำบากแล้วเนาะ
ค่ะ
คุณครูนี่มีลูก เป็นร้อยเป็นหลายร้อยเป็นร้อยเป็นพันเงี้ยมันก็ดูแลอาจจะลำบากกว่าแต่ว่า ก็ให้พวกเราช่วยกันดูแลเพื่อนๆที่อาจจะออกนอกทางไปบ้าง นะอย่างนั้น ก็หวังว่าใจว่าพวกเราจะช่วยกันประชาสัมพันธ์และประสานกับเพื่อนๆให้มันเกิดผลกับโรงเรียนต่อไปเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นอาจารย์ พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นอาจารย์
ครับเมื่อเด็กๆได้รับโอกาส
ค่ะ
ทางการศึกษาแล้วเนี่ย เราก็อยากจะ ปลูกฝังให้เขาสามารถมีกระบวนการคิดในการเผชิญและแก้ไขปัญหา
ค่ะ
ให้มีทักษะชีวิตมีความสามารถในการจัดการเมื่อเกิดเผชิญเหตุต่างๆโดยผ่านกระบวนการที่ปลูกฝังจากทั้งครอบครัว
ค่ะ
และก็ทั้งโรงเรียนหมายถึงไปถึงที่บ้านนะกับคุณครูนะช่วยกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับให้เขาสามารถที่จะจัดการสถานการณ์ต่างๆเนี่ยได้เหมาะสมตามช่วงวัยของเขา
ค่ะถ้าเกิดเด็กๆเนี่ยสามารถที่จะคิดวิเคราะห์ปัญหาได้เองแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องวิ่งหาครูหรือว่าวิ่งหาผู้ปกครองทุกครั้งที่มีปัญหาก็คือสามารถที่จะ
ทุกครั้งใช่ใช่
ตัดสินใจเองได้แล้วก็โตเป็นผู้ใหญ่ที่มีเหตุผลแล้วก็เป็นคนดีของสังคมด้วยค่ะ
ใช่ครับซึ่งก็จะเผชิญสถานการณ์ที่จากยากๆง่ายๆไปหายากๆได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้พัฒนาตัวเอง
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เป็นความคาดหวังของคุณครูที่อยากจะเห็นเด็กเนี่ยมีความรู้เป็นคนดีมีคุณธรรมแล้วก็สามารถที่จะไปสร้างคุณประโยชน์ให้กับตนเองให้กับชุมชนและกับสังคมด้วย
ค่ะซึ่งทางสผเองนะคะก็มีโครงการมีกิจกรรมมากมายในการดูแลช่วยเหลือคุ้มครองนักเรียนในด้านต่างๆนะคะรวมถึงเรื่องของปัญหายาเสพติดด้วย
ครับ ครับ ใช่
แนวทางเป็นอย่างไรนะคะไปชมกันเลยค่ะ
ครับ
ทุกวันนี้ปัญหายาเสพติดส่งผลให้มีผู้ได้รับความเดือดร้อนทั้งทางตรงและทางอ้อมเป็นจำนวนมาก ทำให้นานาประเทศพยายามร่วมมือกันเพื่อหาทางหยุดยั้งปัญหายาเสพติด และกำหนดให้วันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก เพื่อให้ประชาชนทั่วโลกได้ตระหนักถึงความร้ายแรงของปัญหายาเสพติด รวมทั้งในประเทศไทยเอง สถานการณ์ยาเสพติดก็เป็นปัญหาสำคัญ และมีแนวโน้มที่จะขยายตัว มีความรุนแรงมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและเยาวชน ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีโอกาสเข้าไปใช้ยาเสพติดได้ง่าย ดังนั้น การที่จะให้เยาวชนไม่หันไปข้องเกี่ยวกับยาเสพติด จึงต้องสร้างภูมิคุ้มกัน โดยการปลูกฝังเยาวชนให้เกิดการคิดดีทำความดี ภายใต้แนวความคิดที่ว่า คิดดีทำดี ต่อต้านยาเสพติด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยในปีนี้ทางรัฐบาลได้มีการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ บุคคลและองค์กรที่มีผลงานยอดเยี่ยมและดีเด่นในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดประจำปี 2558 เพื่อให้เกิดความตระหนักในบทบาทและความสำคัญของบุคลากรภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน ตลอดจนเยาวชนและศิลปิน ที่มีจิตอาสาสละเวลาทุ่มเทแรงกายแรงใจ ร่วมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังและต่อเนื่อง อีกทั้งเพื่อสร้างขวัญกำลังใจ และยกย่องเชิดชูเกียรติแก่บุคคลและองค์กรที่อุทิศตนทำงานด้านยาเสพติดจนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์อีกด้วย นอกจากนี้ทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ.ก็ได้มอบหมายให้ทุกโรงเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดขึ้น เพื่อให้เด็กทุกคนตระหนักและเข้าใจถึงโทษของยาเสพติด พร้อมทั้งร่วมมือกันต่อต้านยาเสพติดทั้งในและนอกโรงเรียน ชุมชน สังคม และครอบครัว เพื่อให้ปัญหายาเสพติดหมดสิ้นไปจากสังคมไทย
และนี่ก็คืออีกหนึ่งบทบาทของงานสร้างคนของคนเป็นครูนะครับ ที่สำคัญไม่ว่าท่านจะเป็นใครในสังคม หรือในระบบการศึกษา และแม้แต่กระทั่งตัวนักเรียนเอง ก็สามารถมีส่วนร่วมในการดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียนกับพวกเราได้
ค่ะร่วมดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองเด็กนักเรียนในที่ศูนย์เฉพาะกิจคุ้มครองและช่วยเหลือเด็กนักเรียนในทุกเขตพื้นที่การศึกษานะคะหรือว่าโทร 1579 ค่ะ
รายการพระคุณที่ 3 นิยามแห่งการให้ด้วยหัวใจคนเป็นครู วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ
ครั้งหน้าเรามีภารกิจและก็เรื่องราวดีๆจากสพฐมากมายมาเล่าสู่กันฟังนะคะแต่วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
นะฮะ